ดีแม่พระเจ้าติสะแม่และ เกิดโล พูดแต่ละศึกษาแลนดีแต่ทำ วันดีแต่พระธรรมปรุงเนิมเจ้าดี พูดแต่ เลนเนี่ยโอเอเนี่ยเป็นโล ก็เวลาละวัดดีแต่พระธรรมดีแม่พูดแต่ ข้อสาย เอ ศึกษางอนดีแม่พูดแต่ พระธรรมเป นำมาเปงอนดีแม่ภาษาการหนึ่งพระธรรม เอเฟโซบทติ ปติหอยละกอรุปอม พระธรรมเอเฟโซบท ติกติหอยละขอกอรุปอมมาอ่ะตอกให้ อะมาเปาโล มาพงรอละปุงตัง เยซูคริสต์ตำปุกระพอมพระเจ้า ระปูหนังสือละปืนพระเจ้าปะเอา เวียงเอเฟโซ มาโมปะแกระพอมเจือหนึ่งพระเยซูคริสต์ ปัวพระเจ้าเพื่อเอะแม่พระองค์เจ้าประมาพระเยซูคริสต์เกือกุนมุนแม่ไม่เปลี่ยนละลงพอมละปะ ไม่เอยันดีแม่พระเจ้าประมาเปื่อพระองค์เจ้าประมาพระเยซูคริสต์ถือเอเส เอเกือเอแก่กุนมุนหนึ่งพดประมาประยุกเกี่ยวแม่ระพอมระมวยละเอครวยเจือ เบื่อระจวนดีเอระพอมแต่แม่พระเยซูคริสต์ ปโลเอเสอีกมันเอยปะแก่หนึ่งเมืองมาลอง กางยังอยู่พระเจ้าปลาเตเอเอ็ดเลือกอังเอละสะเกือเป็นปุยสงะสงอมอยู่ แม่เป็นในปุยยุกเหยาะเตอยู่อะโกอังเอเบื่อระโจนดีเอระพอมแต่ พระเจ้าเอ็ดเลือกเอเบื่อระพอมรักแต่ละสะเกือเอเป็นกวนแต่เบื่อพระเยซูคริสต์ ไอมาเซปปุกน้ำระพอม ไม่เอหรือลาวพระเจ้าหนึ่งพ้นกุนมุนขึ้นนักอยู่แต่ละเอแม่ระพอมสะเปื้อแต่เบื่อกวนรักแต่ พระเจ้าไอโตเอหมาปิหุหนึ่งนำพระคริสต์เบื่อระโจนดีเอระพอมแต่แม่ ไอยวกมา กาตุดอยู่เอเอ กุนมุนอยู่พระเจ้าเพื่อเกื้อละเอเสระลำเลืออัน อิมาเกื้อเอโหหาเกียแกดปุย ไอเกื้อเราเอแก่สติปัญญาแม่เกียเข้าใจเว้ย พระเจ้าเกื้อเราเอยุงและลวงปะมอแต่อังเปสยุแต่เกื้อฝอยเบื่อพระคริสต์ หนึ่งมาเปิดปุกระพอมโกงตอกเซ เปสยุพระเจ้าเกื้อฝอยเงียมเติงเวลายุ่งอีกมาให้ มาสระจั่วเอ้ยประกายเมืองมาล่องยุกกายหนึ่งปาเตยุก หมอพายุแต่เตืองโอ้ยเส สเกือพระคริสต์ เป็นไก่โครนเจือ โอ้ยหมอพายุพระเจ้าโครนเจือเสไออยู่น้ำตำเปไอเป้าแต่อังตัวระพอมโคแต่ พระเจ้าไอเลือกอังเอหนึ่งมรงลาสเกือเอเป็นปุยนายแต่เพื่อระจวนดีเอระพอมแต่คริสต์ตำปุกระพอมโคแต่ เคียงมาตอกเส เอ เปิดโลสเอาระพอมแม่พระคริสต์กาปีหันเตืองโอ้ย ไม่ถวายระสอมหรือเล่าแต่หลัง หนึ่งมาเป่าแม่ หยดซักแต่ โมเปะตอกโรปเซยมมองรงเปะละปุงนึมปะมาละลวงกันระลายอยู่พระเจ้า ปะเกือปะปนมาบอยู่ปะเซ เจือปะปะคริสงะเยี่ยมเซพระเจ้ามาอังโมเปะหนึ่งละปุแต่ตำละปุงสัญญาแต่อัง ละปุพระเจ้าเซไอมาตอกแม่จำปะเกือเอยุงสโลนึมแต่ปะสัญญาพระเจ้าอังละปุยแน่แต่คอยเจือ มาโรปะเกือเอยุงเจียงแน่สเกือพระเจ้าแต่ปนหาปะโอไม่คอยเจือ หนึ่งมาเอปุยใน ไม่เอถวายระสอมลือเล่าแต่ละ หนึ่งมาเป่าแม่หยดแม่ซักแต่ ยินดีแม่ประทำ ตอนให้แหละปะโรเอ วัดดีแม่พูดแหละ ตั้งโรอังหัวข้อละเอละสเกอเอโล เยียนยุงแม่ศึกษาดีแต่แม่พูดแต่ ไม่เอเจียงแน่หนึ่งพระเจ้าปะเอเจือ เจ้าตัวหนึ่งปะอาปะอูปะมาเปาโลละเอ ปะทำตอนให้ นำเกอเออยู่ระพอมระมวยอยู่พระเจ้า เกอเออยู่ปะคิดปะออดอยู่พระเจ้าและ หนึ่งคอละอาละอวยและไม่เอยันดีแม่ พระเจ้าปะมาเปื้อพระองค์เจ้า ปะมาพระเยซูคริสต์ถือเอเส เกอเอ โลกุนมุนหนึ่งพ้นปะไม ปะยุเกี่ยวแม่ระพอมระมวยละเอโครยเจือ เบื่อระจุดีเอระพอมแต่แม่เยซูคริสต์ นิมาเสียให้มา เปิดไม่เอเจียงแหน่หนึ่งพระเจ้าแหละมาพระเจ้าเปิด เอ็ดเลือกเอแหละมาพระเจ้าตกอ่างกลางยังอยู่พระเจ้าปลาเตะ พระเจ้าเอเลือกอังเอนะสเกอเอเป็นปุยสงัดสงอมแม่เป็นปุยยุกเหยเตยละโกงไอ มารุมเบื่อระปอมระเกลือการระจุเอระพอมแต่แม่ สุคริต นี่มาเสียพระธรรมตนให้เกอเอ ไอ แม่ปูด การโลเอเป็นปุยยุกเหยเตยแม่เป็นในปุยสงัดสงอมให้มา ละคิดงอดประมาพระเจ้า แม่มาความตั้งใจอยู่พระเจ้า มาเราควรไกประมาเอเจียงแน่หนึ่งพระเจ้า พระเจ้าปะโลเอเจือ มาพระเจ้าปะงดเกลือเอเป็นปุยสงัดสงอม มาพระเจ้าปะงดเกลือเอเป็นปุยยุกเหยเตย กันโลเอเป็นปุยยุกเหยเตยมาละงอด พระเจ้า แต่เอสงอด กัน ตุนตกวิตตกวางเอ จะมาตามมุมมองปงอดเอ ละงอดประมาพระเจ้า พระเจ้าจะ ตื่นงอดเอ เลือกเอละสเกอเอเป็นปุยยุกเหยเตละโก พระธรรมจนให้ปังมามาเบื่อระจุดีเอระพอมแต่ไม่พระคริสต์ โอฮาเซเม กันมาเอแจงแน่หนึ่ง พระเจ้าปลุเอเจือ มาโรกันโตปมาพระเจ้าเอ อามาบอยู่ หนึ่งนำอยู่พระเยซูเจ้า เบื่อระจุดีเอระพอมแต่ไม่ ไปไม่มากุนมุนอยู่พระเจ้าเปิดเกลือเอ เปิดระลำเลื่อนเปิดระชุกระเชียกเยื่อน โอ้น้ำหาเกียกแกดปุยต่ออ่านขออะไร ว่าเสเมเกือมเอกแก่สติปัญญาละสเกียกเข้าใจเตอเอ้ย ไม่มาประคิดประงอดประมาพระเจ้าอัง ไว้ครนเจือเหมาะไปอยู่พระเจ้า พระเจ้าจะเกิดเตอแก่สติปัญญา ที่เชื่อนะมาปุย น้องประเกือแก่สติปัญญา เป้าหมายอยู่พระเจ้าละสเกือปุยแก่สติปัญญา ต่ออ่านขอสไตมาละสเกือปุยยุง ปะมอแต่อัง ปะสยุแต่เกือฝอยเบื่อพระเยซูเจ้า ไอมาโรเมื่อปะเหมาะปะมาพระเจ้าอัง อธิบายอันหนึ่งขอ เก่า ไอมาโร กันระโจโรปะมาพระเจ้า ไอปะกายเมื่อมาลองปะกายหนึ่งปลาเตอยู่สเกือปะมาพระเยซูคริสต์เป็นไก่โครนเจือน มาเซปะมาเป่าไมระอยู่พระเจ้า ยิมาเซเอมา โรติปุยเปโลสโอรพอมแม่ต้องอ่านขอเกาโรอา เอโลสโอพอมแม่ แลเซ ไม่เอทวายละซ้อมหรือเล่าได้ นึงมาพระเจ้าปะเอามาหยุดแม่ซักแต่ อิมาเซให้มาแผนการอยู่พระเจ้า ละสเกือเอยุงในยุคในเวลาพะเลีย อิญญาโลเตอร์นำอยู่ประมาพระเยซูเจ้านึกง่ายแต่ ปังมาแกโรเป เกือเอยุงที่เจือมาโร ตอกรอ อ่างเกือเอยุงเจียงเน่เปสัญญาประมาพระเจ้าลองสลอยคอ เกาละอวย ยมเสพระเจ้ามาอังเอหนึ่งปูอยู่แต่ตำละปุงสัญญาแต่ตามไปอาประมาเจ้าอัง ไปอูประมาพระเยซูละปุย อ่างสเกือปะเริ่มแบบหอยติปุยอิมาละปุพระเจ้า ในเวลาพระเลีย พระเจ้าแม่อังประมาปุยนายแต่หนึ่งละปุอยู่แต่ละสเกือเป็นตอกแม่จำ เกือยุงแจงเน่เพื่อสรุปแต่ประสัญญาพระเจ้าอัง อิมาเซมาเซแหละประมาเอยุงแจงเน่สเกือพระเจ้าแต่ปนปโอไมครนเจือง บางจำเป็นเอเผชิญแม่ ปัญหาหุ่นเจือและหนึ่งการดำเนินชีวิตแต่ในติติสงิ มาโตพระเจ้าเอาเมพระเจ้าเอาและพระเจ้าพร้อมละสะเริ่มดี ที่มาเสียละปุพระเจ้าเพื่อเส เริ่ม เกือมเปแจงแน่หนึ่ง กัน โดยไอ้ปึงประมาพระเจ้า ไม่เอแจงแน่หนึ่งพระเจ้าปะโลแต่เจือ มาละปุอยู่พระเจ้าและเพื่อสะเริ่มเกือเอแก่ ระพอมแจงแน่ตอกเสหนึ่งเพื่อสัญญาประมาพระเจ้าอัง เบื่อระโจนดิเอระพอมแต่ไม่เยซูคริสต์ ที่มาเสนอกสายสมควรออกมาเวลา พระเจ้าโพดเรียนเด่นนะ เกือประปุนเจียงแน่เนิ่มหนึ่งพระเจ้าประโลกประเจือเบื่อระปุอยู่พระเจ้าประสบกันแน่ บางจำเป็นเอ เผชิญแม่ปัญญาเผชิญมาปัญหาหนเชื่อ ระซ้อมสัญญาอยู่พระเจ้าระปุงสัญญาอยู่พระเจ้าเป็นนัง เรียงแดนเอ คือเอโลรับเรียงแดนเนี่ยเจ้า มาเสียปัวพระเจ้าปิมุนละมุครุยโก